เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า เราทำดีมาตลอด แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนใคร มีน้ำใจช่วยเหลือผู้คน แต่กลับต้องเจออุปสรรคมากมาย ทั้งเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่หวัง จนบางครั้งอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า การทำดีมันคุ้มจริงหรือ หรือเรากำลังเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้มีผลลัพธ์อะไร ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่สิ่งที่ต้องละอาย เพราะแท้จริงแล้ว ทุกคนล้วนอยากเห็นผลของความดีที่ตัวเองทำ แต่อาจลืมไปว่า กรรมหรือผลลัพธ์ของการกระทำไม่ได้ทำงานในแบบที่ใจเราคาดหวัง กรรมไม่ใช่ระบบที่เรากดปุ่ม แล้วจะได้ผลทันทีเหมือนเครื่องจักร หากแต่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ลึกซึ้ง และบางครั้งก็ข้ามกาลเวลา ข้ามภพชาติ ในพระพุทธศาสนามีการอธิบายชัดเจนว่า กรรมไม่ได้หมายถึงโชคชะตาที่ฟ้าลิขิต แต่หมายถึงการกระทำที่มีเจตนา ซึ่งคำว่าเจตนานี่เอง คือหัวใจสำคัญของกรรม การทำดีไม่ใช่เพียงการกระทำที่มองเห็นภายนอกเท่านั้น แต่คือการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังการยกย่องสรรเสริญ หากเราทำความดีด้วยใจที่ยังแฝงไปด้วยความคาดหวัง กรรมนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ดังนั้น เวลาที่เราสงสัยว่าทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น ทั้งที่ทำดีมาตลอด อาจเป็นเพราะเรายังเข้าใจผลของกรรมแบบผิวเผิน เห็นว่าความดีต้องให้ผลทันที ต้องแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน ความสุข ความสำเร็จในระยะสั้น แต่ในความจริงแล้ว ผลของกรรมบางอย่างอาจออกดอกผลในชาตินี้ บางอย่างอาจรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม หรือแม้แต่ไปสืบเนื่องในภพชาติข้างหน้า สิ่งสำคัญก็คือ การทำดีไม่ได้สูญเปล่า กรรมดีที่เราสั่งสมไว้ ย่อมเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ในดิน แม้มองไม่เห็นในทันที แต่เมื่อถึงเวลาเหมาะสม มันย่อมเติบโต แตกหน่อ และให้ผลอย่างแน่นอน เมื่อเข้าใจแล้วว่า กรรมคือเจตนา เราจึงควรถามตัวเองใหม่ว่า ที่เราทำดีอยู่นั้น เราใช้เจตนาแบบใดเป็นแรงขับเคลื่อน บางคนทำดีเพราะอยากให้คนอื่นยอมรับ บางคนทำดีเพราะกลัวบาป กลัวนรก บางคนทำดีเพื่อหวังรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเจตนาที่ปนเปื้อนด้วยความอยากและความกลัว แม้ผลที่ออกมาอาจไม่เลวร้าย แต่ก็ยังไม่ใช่กรรมที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในทางตรงกันข้าม หากเราทำดี เพราะเข้าใจว่าความดีนั้นคือหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ คือหนทางที่จะฝึกใจให้เบาสบาย มีเมตตา มีปัญญา เจตนานี้จะนำไปสู่ผลกรรมที่ประณีตกว่า ลึกซึ้งกว่า และมั่นคงกว่า ตัวอย่างเช่น การให้ทาน หากเราให้เพราะอยากได้ชื่อเสียง คนก็ยกย่องว่าเป็นผู้ใจบุญ เราก็อาจได้ชื่อเสียงจริง แต่เมื่อเสียงปรบมือจบลง ใจเราก็ยังว่างเปล่า แต่หากเราให้เพราะต้องการลดความตระหนี่ ฝึกใจให้ปล่อยวางความยึดติด ผลที่ได้ไม่ใช่แค่การสรรเสริญ แต่คือการที่ใจเราค่อยๆเบาขึ้น อิสระขึ้น และความสุขนั้นจะอยู่กับเราแม้ไม่มีใครเห็น ดังนั้น การทำดีที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคนอื่นเห็นหรือไม่เห็น แต่อยู่ที่ว่าใจเราถูกฝึกให้สะอาดขึ้นหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว ผลกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในใจเราเอง บางครั้งชีวิตอาจยังไม่ดีขึ้นในมุมที่เราคาดหวัง แต่หากเราสังเกตดีๆ จะพบว่าความอดทน ความเข้มแข็ง ความเมตตาที่เกิดขึ้นในใจเรา นั่นแหละคือผลของความดีที่เริ่มทำงานแล้ว เพียงแต่เรามักมองข้าม เพราะไปตั้งความหวังไว้ที่สิ่งภายนอก
เมื่อเรามองลึกลงไปในเรื่องของกรรม เราจะพบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเส้นตรงที่ง่ายต่อการคาดเดา แต่เป็นเหมือนเครือข่ายที่ซับซ้อน เชื่อมโยงกันทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต การที่เราทำดีแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นในทันที อาจไม่ใช่เพราะความดีไร้ค่า แต่เพราะยังมีผลกรรมเก่าที่กำลังส่งผลอยู่ ลองเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราเคยปลูกต้นไม้หลายชนิดในสวน บางต้นเป็นต้นไม้ที่โตไว อย่างผักจาด เพียงไม่กี่วันก็เก็บกินได้ แต่บางต้นเป็นไม้ใหญ่ อย่างมะม่วง ต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเติบโตและให้ผล ในขณะเดียวกัน หากเราเคยเผลอปลูกวัชพืชไว้ มันก็ยังแทรกขึ้นมาทำให้เราเดือดร้อน ถึงแม้วันนี้เราจะเริ่มปลูกต้นไม้ดีๆ แล้ว แต่ก็ต้องใช้เวลาในการกำจัดวัชพืชเก่าๆ ที่เคยหว่านไว้เช่นกัน ชีวิตก็ไม่ต่างกัน เราทำดีในวันนี้ ผลของความดีอาจยังไม่ออกมาในทันที เพราะผลของกรรมเก่าที่ยังเหลืออยู่กำลังทำงาน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยเดิม ความคิดเดิม การตัดสินใจผิดพลาดในอดีต หรือแม้แต่กรรมที่เคยทำไว้ในชาติปางก่อน ล้วนส่งผลต่อชีวิตปัจจุบันทั้งสิ้น ดังนั้น หากเราจะถามว่า ทำดีแล้วทำไมยังลำบาก คำตอบหนึ่งก็คือ เรากำลังชดใช้หรือเผชิญกับผลของกรรมเก่าที่สั่งสมมา แต่ตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญ หากเราไม่เข้าใจ เราอาจจะท้อแท้และเลิกทำดีไปกลางทาง เหมือนชาวสวนที่ปลูกต้นไม้ดีๆ ลงดิน แต่พอเห็นว่ายังมีวัชพืชขึ้นอยู่ ก็คิดว่าไม่มีประโยชน์ แล้วหยุดรดน้ำ หยุดดูแล สุดท้ายต้นไม้ดีก็ไม่ทันได้เติบโตให้ผล เพราะฉะนั้นเมื่อผลของกรรมเก่ายังทำงาน เราจึงต้องอาศัยความอดทนเป็นพื้นฐาน ทำดีต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่คาดหวังผลทันที ผลกรรมที่ดีจะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในชีวิต เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆ งอกงาม และเมื่อถึงเวลาเหมาะสม มันจะเบ่งบานและกลายเป็นร่มเงาที่คุ้มครองเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุด เพราะไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ผลของกรรมเก่าย่อมตามมา แต่ในขณะเดียวกัน กรรมใหม่ที่เราทำในวันนี้ก็จะตามมาเช่นกัน จุดนี้เองที่ทำให้เราไม่ควรสิ้นหวัง เพราะการทำดีไม่เคยหายไปไหน ทุกการกระทำที่มีเจตนาดี คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะออกผลในกาลข้างหน้าแน่นอน ดังนั้นคำถามว่าทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น อาจต้องเปลี่ยนเป็น เราจะอดทนรอผลแห่งความดีที่เราทำได้แค่ไหน เพราะการทำดีไม่ใช่เครื่องมือแลกเปลี่ยนกับผลลัพธ์ภายนอกทันตา แต่คือหนทางที่จะเปลี่ยนใจเราให้มั่นคง อดทน และแข็งแกร่งต่ออุปสรรคในชีวิตมากขึ้น
เมื่อเข้าใจเรื่องกรรมเก่าและกรรมใหม่แล้ว สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักต่อมาก็คือ ความแตกต่างระหว่างผลภายนอกและผลภายในของการทำดี หลายคนตั้งเป้าหมายว่า ถ้าทำดีแล้วต้องร่ำรวย ต้องสุขภาพดี ต้องได้งานที่มั่นคง ต้องมีคนรักที่เข้าใจ แต่ความจริงคือ ผลภายนอกเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมดีเพียงอย่างเดียว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น เศรษฐกิจ สภาพสังคม การตัดสินใจส่วนตัว หรือแม้แต่ความพยายามในทางโลก แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดที่กรรมดีมอบให้เราเสมอคือ ผลภายใน ผลภายในหมายถึงความสงบ ความเข้มแข็ง ความเมตตา และความเข้าใจที่เกิดขึ้นในใจเราเอง สมมุติว่าเราเจอปัญหาใหญ่ในชีวิต เช่น ธุรกิจล้มเหลว ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยฝึกใจ ไม่เคยทำความดี ไม่เคยฝึกเมตตาหรือขันติ ก็อาจจมอยู่กับความสิ้นหวัง ท้อแท้ และโกรธเกลียดโลก แต่ถ้าเป็นคนที่ทำดีมาตลอด แม้ผลภายนอกจะไม่เป็นไปตามหวัง แต่ใจจะยังมีพลังในการยืนหยัด มองเห็นปัญหาอย่างมีสติ และหาทางออกที่เหมาะสมได้ ผลภายในเหล่านี้เองที่เป็นรากฐานสำคัญของความสุขที่แท้จริง เพราะผลภายนอกอาจแปลเปลี่ยนได้เสมอ แต่ผลภายในที่มั่นคงจะอยู่กับเราไปตลอด เช่น ความเมตตาที่เราสร้างขึ้น ความอดทนที่เราได้ฝึก หรือปัญญาที่เกิดจากการมองชีวิตอย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ ลองสังเกตดูว่าคนที่ทำดีจริง ๆ แม้ชีวิตภายนอกจะไม่ได้ร่ำรวยหรูหรา แต่ภายในใจเขากลับสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่อิจฉาใคร ไม่โกรธง่าย และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือผลแห่งกรรมดีที่แท้จริง ที่มักมองไม่เห็น เพราะเรามัวแต่วัดความสำเร็จด้วยมาตรฐานของโลก ดังนั้น เวลาที่เราบอกว่าทำดีแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น แท้จริงอาจเป็นเพราะเรากำลังใช้เกณฑ์วัดผลผิดมาตรฐาน ถ้าเปลี่ยนมุมมองมาดูที่ผลภายใน จะเห็นว่าการทำดีได้เปลี่ยนเราไปแล้วอย่างมาก เพียงแต่เราอาจยังไม่สังเกต สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกใจให้พ้นจากความทุกข์ ผลแห่งกรรมดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จึงไม่ใช่การได้สมบัติ แต่คือการได้ใจที่ไม่ทุกข์ แม้ต้องอยู่ท่ามกลางโลกที่ผันผวน
หากเรามองลึกลงไปอีก จะพบว่ามีเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เรามักรู้สึกว่าทำดีแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น นั่นคือความเร่งรีบของใจเราเอง ใจมนุษย์มักอยากเห็นผลทันตา อยากปลูกแล้วได้กิน อยากทำแล้วเห็นผลตอบแทนเดี๋ยวนั้น แต่กฎแห่งกรรมไม่ได้ทำงานด้วยความใจร้อนแบบนั้น กรรมทำงานด้วยกาลเวลาและเงื่อนไขที่เหมาะสม ลองสังเกตว่าคนที่ทำผิดกฎหมาย บางครั้งเขาอาจใช้ชีวิตหรูหราไปได้หลายปี โดยไม่ถูกจับได้ หลายคนจึงเข้าใจผิดว่าทำชั่วแล้วไม่เห็นเดือดร้อนเลย แต่ในความจริงผลของกรรมชั่วก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่รอเวลา เมื่อถึงจุดที่เงื่อนไขครบ กรรมก็จะส่งผลทันที เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่งอก ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะมันยังไม่ถึงเวลา ส่วนผลของกรรมดีก็เช่นเดียวกัน บางครั้งต้องรอให้ผ่านอุปสรรคหลายอย่างก่อน เมล็ดพันธุ์แห่งความดีถึงจะเติบโตขึ้นมา สิ่งที่ทำให้หลายคนผิดหวังก็คือ การหวังให้กรรมดีเป็นเหมือนการลงทุนระยะสั้น ลงแรงนิดหน่อยก็หวังผลกำไรมหาศาลทันที แต่ในความจริง การทำดีเปรียบเหมือนการลงทุนระยะยาว ต้องสั่งสม ต้องรดน้ำ พรวนดิน ต้องอดทนต่อพายุและแดดร้อน กว่าจะได้ผลที่งดงาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสิ่งใดที่ทำบ่อยๆ สิ่งนั้นจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี่แหละจะกลายเป็นชะตาชีวิต นั่นหมายความว่าถ้าเราทำดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้วันนี้จะยังไม่เห็นผล แต่เราได้สร้างนิสัยที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และนิสัยที่ดีนี่เองจะพาเราไปสู่ทางเลือกและโอกาสที่ดีกว่าในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น คนที่ฝึกซื่อสัตย์ตลอดเวลา แม้ตอนแรกจะเสียเปรียบคนที่โกง แต่ระยะยาวเขาจะเป็นคนที่ใครๆก็ไว้ใจ
อยากร่วมงานด้วย อยากให้โอกาส นี่คือผลของกรรมดีที่ไม่ได้มาในรูปแบบทันตาเห็น แต่เป็นผลที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากนิสัยและชื่อเสียงที่เขาสร้างไว้ ดังนั้นถ้าเราทำดีแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นในแบบที่หวัง อย่าเพิ่งท้อแท้ แต่ให้เข้าใจว่าผลกรรมกำลังสั่งสมอยู่ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ใจของเรากำลังถูกฝึกให้เข้มแข็งขึ้นทุกวัน ความอดทน ความเมตตา ความไม่ย่อท้อ สิ่งเหล่านี้คือผลภายในที่กำลังงอกงามอย่างเงียบๆ ถ้าเราเพียงอดทนต่อไป วันหนึ่งเราจะหันกลับมามอง แล้วพบว่าชีวิตเราไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป ถึงแม้ปัญหายังมีอยู่ แต่ใจเราไม่ได้ทุกข์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว และนั่นแหละคือเครื่องยืนยันว่า ความดีไม่เคยสูญเปล่า อีกสิ่งหนึ่งที่มักทำให้ผู้คนสับสนคือ ความเชื่อว่า การทำดีต้องนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรงข้ามกับการทำชั่วเสมอ เช่น ถ้าคนทำชั่วได้ความร่ำรวย คนทำดีก็ต้องได้ความร่ำรวยเช่นกัน แต่ความจริงแล้ว ความร่ำรวยหรือความจนไม่ใช่เครื่องบ่งชี้ตรงๆของผลกรรม ความร่ำรวยอาจเป็นผลของกรรมเก่าที่เกี่ยวข้องกับการให้ทาน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าใจเต็มไปด้วยความโลภและกลัว ความร่ำรวยนั้นก็ยังไม่อาจนำมาซึ่งความสุขได้ พระพุทธเจ้าจึงแยกความเข้าใจชัดเจนว่า สิ่งที่ได้จากการทำดีไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสิ่งภายนอก แต่เป็นคุณภาพของใจที่สูงขึ้น การมีเมตตา ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ คือสมบัติภายในที่มีค่ามากกว่าเงินทอง เพราะแม้เราจะสูญเสียสิ่งภายนอกไป แต่สมบัติภายในนี้ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ ลองคิดดูว่า หากเรามีเงินทองมากมาย แต่ใจเต็มไปด้วยความเครียด ความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใครเลย สุดท้ายแล้วเราจะมีความสุขจริงหรือไม่ ในทางกลับกัน หากเราไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่มีจิตใจสงบ ไม่อิจฉาใคร ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกินกำลังจะควบคุม นั่นต่างหากคือความสุขที่แท้จริงและมั่นคง ดังนั้นการทำดีที่แท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงภายใน ไม่ใช่การหวังผลภายนอก ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราให้อภัยใครสักคน ผลกรรมอาจไม่ใช่ว่าเขาจะหันมาขอบคุณเรา หรือชีวิตเราจะดีขึ้นทันที แต่ผลกรรมแท้จริงคือ ใจเราจะเบาขึ้น ปลอดจากความโกรธ ความเกลียดที่เผาผลาญใจเราอยู่ นี่คืออิสระที่แท้จริง และไม่มีสิ่งใดในโลกซื้อได้ ลองคิดดูว่า หากเรามีเงินทองมากมาย แต่ใจเต็มไปด้วยความเครียด ความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใครเลย สุดท้ายแล้วเราจะมีความสุขจริงหรือไม่
ในทางกลับกัน หากเราไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่มีจิตใจสงบ ไม่อิจฉาใคร ไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกินกำลังจะควบคุม นั่นต่างหากคือความสุขที่แท้จริงและมั่นคง ดังนั้น การทำดีที่แท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงภายใน ไม่ใช่การหวังผลภายนอก ยกตัวอย่างง่าย ๆ ถ้าเราให้อภัยใครสักคน ผลกรรมอาจไม่ใช่ว่าเขาจะหันมาขอบคุณเรา หรือชีวิตเราจะดีขึ้นทันที แต่ผลกรรมแท้จริงคือ ใจเราจะเบาขึ้น ปลอดจากความโกรธ ความเกลียดที่เผาผลาญใจเราอยู่ นี่คืออิสระที่แท้จริง และไม่มีสิ่งใดในโลกซื้อได้ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่รู้สึกว่าการทำดีเป็นการเสียเวลาอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่เราทำดี ใจเรากำลังได้รับผลในทันที เพียงแต่เราอาจไม่เคยหันกลับมามอง เมื่อเริ่มสังเกต เราจะเห็นว่าเราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น อดทนมากขึ้น มีเมตตามากขึ้น และพร้อมที่จะรับมือกับชีวิตได้ดีกว่าที่เคย นี่คือพลังที่แท้จริงของกรรมดี มันอาจไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกให้เป็นไปตามใจเราทุกอย่าง แต่มันเปลี่ยนใจเราให้เป็นอิสระจากทุกข์ และเมื่อใจเปลี่ยน โลกที่เรามองก็เปลี่ยนไปด้วย
เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางของการทำดี จะเห็นชัดเจนขึ้นว่า เหตุผลที่เรามักรู้สึกผิดหวังนั้น มาจากการที่เราเผลอแลกเปลี่ยนความดีเป็นเครื่องมือหวังผลภายนอก เราทำดีแล้วคาดว่าต้องรวย ทำดีแล้วคาดว่าต้องสุขภาพแข็งแรง ทำดีแล้วคาดว่าต้องมีคนรักที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อความเป็นจริงไม่เป็นตามหวัง เราก็เกิดความท้อแท้ ปัญหาที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่าความดีไม่มีผล แต่คือเราไปผูกความดีเข้ากับสิ่งที่ไม่แน่นอนของโลก ความร่ำรวย ความสำเร็จ สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งไม่เที่ยง อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความดีมีจริงหรือไม่ เราก็จะผิดหวังเสมอ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือ การทำดีไม่ได้เพื่อแลกกับสิ่งใด แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงใจของเราเอง เมื่อใจเราดีขึ้น ผลดีภายนอกอาจตามมา หรืออาจไม่ตามมา แต่ใจเราก็ไม่ทุกข์ เพราะไม่ได้ไปผูกมันไว้กับเงื่อนไขใด ๆ นี่คืออิสระที่แท้จริง ลองนึกถึงชาวนาคนหนึ่งที่หว่านเมล็ดพันธุ์ลงในนา เขาไม่ได้หวังว่าทุกเมล็ดต้องงอกงามทันที บางเมล็ดอาจถูกนกกิน บางเมล็ดอาจตายเพราะดินไม่อุดม แต่เขาก็ยังคงหว่านต่อไป เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่หว่านเลย เขาก็จะไม่มีวันได้ผลผลิต
การทำดีก็เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถคาดได้ว่าผลดีจะออกดอกในวันไหน แต่ถ้าเราไม่หว่านเลย เราก็ไม่มีโอกาสเก็บเกี่ยวเช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักคือ แม้ความดีจะยังไม่ส่งผลชัดเจนในชีวิตเรา แต่ก็อาจส่งผลต่อคนรอบข้างโดยที่เราไม่รู้ตัว บางทีเพื่อนร่วมงานเห็นเราอดทนและซื่อสัตย์ก็อาจได้รับแรงบันดาลใจ บางทีลูกหลานเห็นเราเมตตาและเสียสละ ก็อาจซึมซับนิสัยเหล่านั้นไปใช้ต่อในชีวิต เมื่อเป็นเช่นนี้ ความดีที่เราทำไม่ได้สูญหายไปไหนเลย แต่มันได้แผ่ขยายออกไป สร้างแรงบันดาลใจและผลลัพธ์เชิงบวกที่ยากจะวัดค่าได้ ดังนั้นเมื่อรู้สึกว่าทำดีแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้น จงหันกลับมาดูที่ใจ ถ้าใจเราดีขึ้น นั่นก็คือผลกรรมที่แท้จริง และเมื่อใจดีขึ้น เราก็พร้อมที่จะรับผลกรรมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ด้วยความมั่นคง ไม่หวั่นไหว และนี่คือความเข้มแข็งที่แท้จริง เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ เราจะเข้าใจแล้วว่า การทำดีไม่ใช่การต่อรองกับจักรวาล ไม่ใช่การลงทุนเพื่อแลกผลตอบแทน แต่เป็นการฝึกใจให้ค่อยๆ หลุดพ้นจากความทุกข์ ใช่แล้ว แม้เราจะทำดีมาตลอด แต่ชีวิตก็อาจยังเต็มไปด้วยปัญหา อุปสรรค และความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ ใจเราจะไม่ทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่ทำดี ใจเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น มีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งที่มากกระทบ นี่แหละคือคำตอบที่แท้จริงของคำถามที่ว่าทำดีมาตลอด แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว ชีวิตดีหรือไม่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจเรา หากใจดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้น แม้สิ่งรอบตัวจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีใจที่ไม่อิจฉาใคร ไม่โกรธง่าย ไม่จมอยู่กับอดีต ไม่หวั่นไหวกับอนาคต แล้วถามว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่ดีแล้วหรือ เราอาจไม่ได้มีทุกอย่างที่อยากได้ แต่เรามีสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือใจที่พ้นทุกข์ ดังนั้น ข้อสรุปสุดท้ายก็คือ การทำดีไม่ใช่หนทางไปสู่ความสมบูรณ์แบบของชีวิตภายนอก แต่เป็นหนทางไปสู่ความสมบูรณ์ของจิตใจภายใน และเมื่อภายในเราสมบูรณ์แล้ว สิ่งภายนอกก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องรอง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราก็อยู่กับมันได้อย่างสงบ จงทำดีต่อไปเถิด แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครชื่นชม แม้ชีวิตยังไม่เป็นดั่งใจหวัง เพราะผลลัพธ์ที่แท้จริงได้เกิดขึ้นแล้วในใจคุณเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกทำดี คุณได้สร้างโลกภายในที่สว่างขึ้น และโลกภายในที่สว่างนี้เอง จะเป็นแสงนำทางให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่หันกลับมามอง คุณจะพบว่าชีวิตที่ดีนั้นไม่ได้หมายถึงการมีทุกสิ่งที่อยากได้ แต่หมายถึงการมีใจที่สงบ อิสระ และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเลย นี่แหละคือผลของความดีที่แท้จริง และไม่มีสิ่งใดจะมีค่ามากไปกว่านี้อีกแล้ว